สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับรายการ ห้า เคล็ดลับอีกเหมือนเดิมนะครับ คราวนี้พี่จะพูดถึง ห้า เคล็ดลับของการใช้ปากกา marker ในการออกแบบทำไมคนถึงนิยมใช้ marker ในการ present งานต่างๆเนี่ยปัจจุบันได้รับความนิยมมากขึ้น ที่ต้องเท้าความก่อนว่าปากกา marker คืออะไร ปากกา marker ก็คือปากกาเมจิกที่เราเห็นเห็นทั่วไปนี่แหละ ในท้องตลาดก็จะมีอยู่หลายยี่ห้อทั้ง Copic ทั้ง Touch ที่เป็นของเกาหลีทั้งตัวไซไกทั้ง Pentel ก็ก็เต็มไปหมดนะครับ สมัยก่อนเนี่ยถ้าฮิตกันก็น่าจะฮิตกันในในหมู่ของ หนึ่ง คือนักเขียนการ์ตูน สอง ก็คือมือ Presentation ที่เกี่ยวกับ Industrial Design สาม ก็คือจริงๆ มือนักออกแบบไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์หรือไม่ว่าจะเป็น Interior เขาก็ใช้กัน แต่ว่ามันไม่ได้รับความนิยม แต่ปัจจุบันเนี่ยมันมีเด็กที่หรือวงการเนี่ยเขาใช้กันมากขึ้น เรามาดู ห้า สาเหตุที่ทำไมเขาถึงใช้กันเผื่อน้องๆที่กำลังลังเลว่าเฮ้ยเราจะมาใช้มันดีไหม แต่พี่ขอโฟกัสไปที่ตัวปากกา marker ที่ใช้ present ในระดับที่โอเค ก็จะมีพวก Copic กับพวก Touch อะไรพวกนี้เนาะที่เขาใช้ present กันในระดับงานพรีเมียมที่มีสีเยอะแล้วก็สามารถผสมสีกันได้โอเค อาจจะไม่ใช่ marker ทุกทุกประเภท เพราะว่าหลาย ๆ ประเภทนี่มันอาจจะผสมสีกันไม่ได้ อย่างแรกการใช้ของเขาเนี่ยเขาใช้เพราะว่างานเสร็จเร็วกว่าสีอื่น แล้วก็ได้ความเนียนของสีในทุกระดับ คืองานเนี่ยมันมีงานในสเกลใหญ่ ๆ หรือจริง ๆ สเกลเล็ก ๆ ก็ได้ ถ้าเป็นถ้าเป็นสเกลเล็กมาก ๆ โอเค you จะใช้สีไม้ สีเทียน หรือ you ใช้สีน้ำสีอะไรเนี่ย แต่สีน้ำเขาส่วนใหญ่ก็จะใช้กับ plane ใหญ่ๆมันก็จะมี character ของสีน้ำอีกทีนึงเนาะ สี Copic เนี่ยมันถูกใช้เพราะว่ามันเร็วในขนาดพอชั่นกลางๆ ในขนาดระดับ เอ สี่ บี ห้า หรือว่า เอ สาม พวกเนี้ยเราสามารถใช้ปากกา marker แล้วโอเค แล้วมันไปได้เร็วกว่าสีไม้หรือว่าสีน้ำ สีน้ำจริงๆอ่ะมันไปได้เร็วในระดับหนึ่งเหมือนกันนะ ถ้าเกิดเราลงเก่งมากๆ แต่ว่ามันจะมีข้อจำกัดอย่างหนึ่งก็คือความหนาของกระดาษ แล้วก็ความชำนาญบางทีสีน้ำมันเร็วจริง แต่มันจะต้องรอให้สีแห้งกว่าจะทับสีอีกสีหนึ่งไปได้ เพราะฉะนั้นมันจะมีระยะของ gap ช่องว่างของช่วงเวลา มันก็เลยอาจจะทำให้ให้การ present มันไม่ต่อเนื่อง เวลาเราใช้ในห้องสอบจริงๆ ถ้าเราเร่งจริง ๆ งานเร่งจริงมันอาจจะมีปัญหาได้ เพราะฉะนั้น marker ก็เลยนิยมถูกเอาเข้ามาแทนที่จุดข้อเสียตรงนี้ของสีน้ำเนาะ แล้วจริงๆ marker ถ้าในปัจจุบันเนี่ยพอมันมีสีให้เลือกเยอะ มันก็จะมีโทนสีที่เขาใช้กับแฟชั่น มันจะมีโทนสีที่เขาใช้กับสีน้ำเพื่อทดแทนสีน้ำเป็นสีที่ถูกผสมเป็นสีที่นุ่ม เราก็สามารถใช้ marker ทดแทนได้ แล้วมัน feel มันจะคล้ายๆกับสีน้ำได้เหมือนกัน แบบที่ สอง ก็คือเขาไม่จำเป็นต้องใช้กระดาษที่มีความหนาเป็นปอนด์คำถามคือมันทะลุไหม มันทะลุ มันทะลุแน่นอนเออถ้าเราใช้กระดาษแกรมธรรมดาอย่างเช่น แปดสิบ แกรม เก้าสิบ แกรม ดับเบิล เอ ทั่วไป มันทะลุ เราอาจจะหากระดาษมาลอง มันทะลุแต่ว่ามันไม่เปื่อย คำว่ามันไม่เปื่อยมันต่างจากสีน้ำสีน้ำเวลาเราลงในกระดาษในกระดาษแกรมทั่วไปเนี่ยกระดาษแกรมทั่วไปก็คือกระดาษที่พลิ้วๆอย่างเงี้ยเออทั่วไปมันจะมันจะมีความเปื่อยสีน้ำแล้วมันจะมันจะยุ่ยมันจะเละแต่ในในลายของ marker คำว่าทะลุไหมมันทะลุมันเราอาจจะเอากระดาษอีกอันนึงมาลองแต่มันทะลุในลักษณะที่มันทะลุแค่ซึมไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถใช้กับมันได้และอีกอย่างก็คือถ้าเราใช้กระดาษหนึ่งร้อยห้าสิบแกรมหรือหนึ่งร้อยยี่สิบแกรมขึ้นไปการทะลุก็จะแทบน้อยหรือแทบไม่มีเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็กลายเป็นเป็นการ Presentation ที่ง่ายแล้วก็ไม่ต้องใช้กระดาษปอนด์การใช้กระดาษปอนด์นี่มันหนามากพอหนาปุ๊บเนี่ยมันต้องมีพิธีรีตองความหนาของปอนด์ไม่ได้มาแค่ความหนาไม่ได้มาแค่งานที่เนียบเท่านั้นแต่มันมาพร้อมกับข้อเสียอย่างหนึ่งคือด้วยกระดาษปอนด์เนี่ยเวลาเราเขียนเข้าไปเนี่ยด้วยเม็ดโมเลกุลของมันเนี่ยมันจะเขียนแล้วตัวเม็ดโมเลกุลมันไม่ละเอียดเท่ากระดาษแกรมเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราเขียนการ์ตูนเวลาที่เราเขียนสเกลเล็กๆต้องการละเอียดใช้ G-Pen ใช้ตัวปากกาถ้าเป็น Lamy ก็หัว อี เอฟ หรือว่าใช้หัว ศูนย์จุดศูนย์ห้า ในปากกาพวก Pigma ทั่วไปเนี่ยเออหรือ Unipin เนี่ยมันจะมีปัญหาแน่นอนเพราะว่า มันจะมีรอยยึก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 เขียนเข้าไปแต่ถ้าเป็นกระดาษแกรมเนี่ยมันจะไม่มีปัญหาเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว Presentation หรือการ์ตูนเนี่ยเขาเลยนิยมใช้กระดาษประมาณสักกระดาษแกรมนี่แหละแต่เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบแกรมมันเขียนแล้วมันสดมันเขียนแล้วมันลื่นมันเขียนแล้วมันตรงมันเป็นเนื้อกระดาษที่เรียบคนก็เลยรู้สึกว่าการเขียน marker มันตอบโจทย์ง่ายกว่าด้วยราคากระดาษที่ถูกกว่าด้วยณหมัดต่อหมัดมันจะมีกระดาษแกรมที่แพงนั่นแหละแต่หมายถึงว่าถ้าแกรมทั่วไปที่เราสามารถลง Copic ได้ถ้าเทียบกับปอนด์เนี้ยปอนด์จะมีทั้งร้อยปอนด์หยาบร้อยปอนด์เรียบแปดสิบปอนด์อะไรอย่างเงี้ยยังไงก็ก็มีราคาที่สูงกว่าแกรมอยู่แล้วโดยทั่วไปเนาะแบบที่สามก็คือมันมีสีสันให้เลือกหลากหลายแล้วก็พกพาสะดวกคือสีสันให้เลือกหลากหลายในที่เนี่ยแน่นอนล่อมมาพร้อมกับราคาที่มันสูงขึ้นเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย Copic หรือ marker ในยี่ห้อต่างๆเนี่ยเราอาจจะต้องซื้อสีหนึ่งอ่ะเราจะต้องซื้อโทนหนึ่ง สามถึงสี่ สีเพื่อที่เราจะผสมกันได้แต่จริงๆแล้วมันมีอย่างประเทศไทยถ้า Copic เขาก็จะมีสามร้อยห้าสิบแปดสีโทนให้ให้เราเลือกซึ่งมันเยอะมากแต่ถ้าสีน้ำคำถามคือสีน้ำอ่ะมันมีโทนเยอะขนาดนี้ไหมมันมีโทนเยอะขนาดนี้แล้วมันผสมจริงๆสีน้ำผสมได้หลากหลายด้วยแต่ความยาก อย่างหนึ่งคือของสีน้ำก็คือเวลาที่เราผสมแล้วลงต่อหนึ่งครั้งส่วนใหญ่เขาจะใช้ fill หยิบมาแม่สีผสมกันผสมกันตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แล้วถ้าเราทำมันไม่เสร็จแล้วเราไปนอนเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้มาเนี่ยการผสมสี มันจะผสมด้วยความ art indie เข้าไปอีกมันจะไม่สามารถใช้สีได้ตรงตัวเป๊ะซึ่งมันต่างจากตัว marker ที่เขามีสีที่มันตรงเป๊ะทุกอย่างตามมาตรฐานวางไว้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นการ error ของสีเนี่ย มันจะยากกว่าเยอะคำถามคือสีไม้สีไม้อย่างที่พี่บอกก็คือสีไม้มันมีสูงสุดก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบสีแต่สีไม้ถ้าเป็นสีไม้ที่มีคุณภาพดีๆที่ไม่ใช่ตาม้าที่เป็น Caran d'Ache ที่เป็นเวอร์ชันดีๆหนึ่งร้อยยี่สิบสี เป็นหมื่นนะครับ แพงกว่า Copic อีก แพงกว่า marker อีก เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีข้อจำกัดของมัน คำถามคือไอ้ หนึ่งร้อยยี่สิบ สีเนี่ยความยากของมันก็คือ มันก็แค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ สี มันไม่ใช่ สามร้อยห้าสิบแปด สี และบางสีเราก็ไม่ได้ใช้ บางสีคนหนึ่งเราอาจจะชอบโทนนี้ ข้อดีของ marker คือเราเราเลือกโทนไหนก็ได้ ที่เราชอบจริงๆ ข้อ สี่ สามารถผสมตัวสีเข้าด้วยกันเอง แล้ว blend ได้เลย อย่างที่พี่อธิบายตะกี้นี้ก็คือเราสามารถเอาโทน C C ที่เป็นเทาไปผสมกับ W แล้วก็ blend ออกมา มันมันจะออกมาเฉดนี้ แล้วมันก็จะมีค่ามาตรฐานของเฉดนี้ เราอาจจะเอา B ไปผสมกับ บี จี บี จี B ก็คือ blue ไปผสมกับ บี จี ที่เป็น blue ผสม green แล้วก็เราก็ได้เฉดสีอีกเฉดหนึ่งสีหนึ่ง ความได้เปรียบของมันเลยคือมันสามารถผสมสีด้วยตัวมันเอง ข้อดีของมันก็คือสีโปสเตอร์มันผสมกันเอง แล้วมันต้องผสมเป็นครั้งอะนอกจากเราจะตวงกันในระดับมิลลิลิตรที่มันเวอร์ขนาดนั้น ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเนาะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัวนี้มันทำให้ง่ายต่อการใช้สูตรผสมสี แล้วตัวสีแดงสีอะไรพวกนี้มันสามารถผสมแล้วก็ไล่จากสีอ่อนไปโทนสีเข้มแบบง่าย ข้อที่ ห้า ก็คือมันทำให้โดดเด่นกว่าสีอื่นก็ได้ หรือมันจะทำให้นุ่มนวลกว่าสีอื่นก็ได้ อย่างเช่นถ้าเราวัดกันสีไม้ สีไม้จะมีลักษณะการลงอยู่ประมาณ สอง แบบคร่าวๆก็คือการลงสีเพื่อให้นุ่มเป็น drawing เลย กับการลงสีเพื่อให้แข็งกร้าวให้มันคล้ายๆโทนแวนโก๊ะอย่างนั้นเลย เพราะฉะนั้นมันจะออกได้แค่ สอง โทน แล้วพอมันออกมันจะออกเป็นลายเส้น hatching หรือว่าลายเส้น clean กันเท่านั้น ซึ่งเราสามารถทำ marker เนี่ยให้เป็นได้เหมือนทั้งสีไม้ทั้งสองโทน แต่ว่าทำได้เร็วขึ้น แล้วทำให้โทนมันอ่อนนุ่มเหมือนเหมือนอย่างนั้นได้ โดยที่เราสามารถพอเราลง Copic เสร็จปุ๊บเราใช้สีไม้ตบเก็บงานบางๆ ซึ่งมันจะให้ feel ออกมาได้ทั้งสีไม้และสี Copic ควบคู่ด้วยกัน โดยที่เปลืองพลังน้อยกว่าการใช้สีไม้อย่างโดดเดี่ยว หรือถ้าเราจะใช้สีในการเห็น presentation ทั่วไปเนี่ยบางทีเราเห็นสีไม้กับเราเห็นงาน Copic อะแน่นอน Copic อะมันจะเร็วกว่าในการสอบแล้วงานมันจะถูกดันขึ้นมา เวลาวางเทียบอะมันจะรู้เลยว่ามันโดดเด่นกว่า การไล่สีให้เนียนของสีไม้มันใช้เวลาสูงมาก ซึ่งมันต่างจาก Copic ที่มันปลื้ดเลย อันนี้พี่ไม่พี่ไม่ได้พูดถึงพวกสีโปสเตอร์อะคริลิกหรือว่าสีหมึกหรือว่าสีน้ำนะครับ เพราะว่าในการสอบเนี่ยเราใช้กระดาษสอบเนี่ยส่วนใหญ่นะเป็นเป็นแกรมอย่างนี้อยู่ละ เป็นแกรมอย่างนี้อยู่ละ โอเค พี่ไม่พูดถึงปอนด์เพราะปอนด์มันมันชิลหมัดต่อหมัดเท่ากันอยู่ละ แต่ถ้าเกิดมันมีข้อสอบย่อยบางครีเอทีฟทั้งศิลปกรรมสถาปัตย์มัณฑนศิลป์เนี่ยบางทีมันเป็นกระดาษทั่วไปธรรมดาเนี่ยมันก็ต้องวัดกันที่สีไม้กับสี marker ใช่ไหมเพราะฉะนั้นสี marker มันจะเร็วแล้วมันจะเทียบกันออกมา มันจะดูโดดเด่นกว่า โดดเด่นก็ได้จะให้นุ่มนวลเท่ากันก็ได้ นี่คือข้อดีของมัน อันนี้ก็คือห้า ห้าสาเหตุของมันว่าทำไมเราถึงเลือกที่จะใช้ marker ในการ present งานในปัจจุบัน เดี๋ยวครั้งหน้าเรามาดูกันว่า ห้า เคล็ดลับต่างๆ พี่จะพูดถึงเคล็ดลับอะไร โอเค ขอบคุณครับ